ครับข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาฮ้องไห้เฮาเนี่ยนะครับก็ใส่เมล็ดพันธุ์ข้าวอยู่2,000หลักก็คือพันธุ์ขาวดอกมะลิ105กับพันธุ์กข15เป็น พันธุ์ข้าวที่ได้รับรอง เป็นข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาฮ้องไห้นะครับเป็นข้าวหน้าปีเป็นข้าวไว้แสงเนาะ ไปนี้การเพาะปลูกข้าวกข15นี่สิเกี่ยวก่อนข้าว ขาวดอกมะลิ105อยู่ประมาณ2สัปดาห์นะครับ แต่ว่าในปลูกในพื้นที่เขตทุ่งกุลาฮ้องไห้เฮาเนี่ยก็ได้รับรองเป็นข้าวหอมมะลิทุ่งกุลา สายพันธุ์ที่รับรองนะครับแล้วก็ที่นี่ การ ข้าวหอมมะลิในเขตทุ่งกุลาฮ้องไห้ของเฮาเป็นได้รับการยอมรับระดับโลกว่าเป็นข้าวที่ มีความหอมความนิ่มนะครับ แล้วก็เป็นข้าวหน้าปีเป็นข้าว แต่เขตเฮาเนี่ยเขตทุ่งกุลาเนี่ยเป็นเขตหน้าน้ำฝน นะครับเฮ็ดหน้าได้ปีละเทื่อ ช่วงที่เฮาเฮ็ดหน้าก็คือช่วงเดือนพฤษภามิถุนาเนี่ยครับเป็นช่วงที่ หยอดเป็นช่วงที่ว่านช่วงที่ ทำการเกษตร ตอนนี้ ช่วงเก็บเกี่ยวก็จะไปเก็บเกี่ยวช่วง ตุลาพฤศจิกา นะครับปลายตุลาสิเป็นช่วงเขากข15สิเก็บเกี่ยวก่อน เขาขาวดอกมะลิ105ก็สิเกี่ยวตั้งแต่เดือนพฤษภาเป็นต้นไปนะครับ ตัวนี้ หน้า เป็นหน้าดังที่บอกครับเป็นหน้าน้ำฝนเฮ็ดได้ปีละครั้ง นะครับ แล้วถ้าฝนถิ่มช่วง ก็จะเฮ็ดให้ความเสียหายของเขา มากนะครับเพราะว่า แหล่งน้ำตามธรรมชาติ ในเขตของเฮาเนี่ย มื้อนี้ที่ผมเฮ็ดแปลงเนี่ยขึ้น ที่ตั้งแปลงอยู่บ้านทิพนวดหมู่5ตำบลนาหนองไผ่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ ที่ข้ามฝายมามือนึงเป็นลำน้ำลำพะพานะครับเป็นลำน้ำลำพะพาที่กั้นระหว่างจังหวัดสุรินทร์กับจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะก็มีลำน้ำลำนี้ลำเดียวนะครับที่ผ่านมาในเขตพื้นที่ อันนี้จาก ที่หลายคนที่เพิ่นเคยได้เจาะบาดาลแล้วเพิ่นว่าน้ำเจาะไปเป็นน้ำเค็มนะครับการเจาะอาจสิ เอามาใส่หรือว่าการเจาะอาจสิบ่ทันถูกวิธีปานใดตัวนี้เฮากำลัง ปรึกษากับกรม ไอ้น้ำบาดาลอยู่ในการที่สิเอาน้ำใต้ดินขึ้นมาใส่นะครับ ทีนี้การเฮ็ดนาของเฮาเนี่ยเฮาสิ หน้าปีนะครับเฮาสิเริ่มไถหุดไถกบต่อสร้างตั้งแต่เกี่ยวเข่าของปีที่ผ่านมาเนี่ยแล้วนะครับบางคนก็จะเกี่ยวเสร็จเดือนพฤศจิกาก็เริ่มไถกบต่อสร้างเริ่มปั้น ต่อสร้างถมไว้นะครับ ก็จะมาไถหุด ไถดะเนี่ย ก็จะมีไถในช่วงเดือน มีนา เมษา นะครับ ตัวนี้ไถดะไถหุดนี่คือไถรอบแรกเนาะวันนี้ไถรอบสอง เนี่ยก็จะช่วง ปลายเมษาต่อพฤษภา คือการไถพ่วนรอบหลังเนี่ยก็คือการเตรียมดินเพื่อที่ปลูก ในฤดูปี ของเฮาเนี่ยนะครับ ก็บางคนก็จะเริ่มเฮ็ดตั้งแต่ บางเจ้าบางคนเนี่ยหน้าติดผ้าจังซี่เพิ่นก็สิเฮ็ดตั้งแต่ปลายเดือนเมษาจังซี่เพราะว่าหน้าท่มเนี่ยมันจะเป็นดินเหนียว มันจะเฮ็ดยากก็จะเริ่มเฮ็ดก่อนถ้าฝนตกเนี่ยมันสิเฮ็ดยากเนาะแล้วก็หน้าจังหน้าแปลงเนี่ยหน้าดินทรายเนี่ยที่เฮา ได้ทดลองที่เฮ็ดมาซุปีเนี่ย บางปีเฮาเฮ็ดก่อนหมู่ตั้งแต่ก่อน ชาวบ้านเขาบ่ทันได้ไถหุดจังซี่เฮาก็เตรียมดินตั้งแต่เดือนมีนาเมษามาเฮาก็เริ่มหยอดก่อนแต่ปีนี้เฮาเบิ่งจาก เทคโนโลยีที่เขามาสนับสนุนซอยในการเฮ็ดนามีแอปต่างๆแอปการตรวจเรดาร์ฝนแอป พยากรณ์ฝนล่วงหน้าจังซี่เฮาก็เอามาประยุกต์ใช้นะครับมาเฮ็ดแผน มาวางแผนในการเฮ็ดนา แล้ว การเฮ็ดนามันมีหลายวิธีเนาะมีทั้งหน้าวานดั้งเดิมก็คือหน้าวานหน้าดำ หน้าหยอด จังมือนี่ที่เฮาเฮ็ดเนี่ยคือหน้าหยอดนะครับเป็นการลดต้นทุนในการใส่เมล็ดพันธุ์ให้น้อยลง ไร่หนึ่งก็สิอยู่ประมาณที่13 14หรือ15กิโลต่อไร่ ถ้าเป็น หน้าวานเนี่ย ใส่คนวานปกติธรรมดาตะกี้เนี่ยสิอยู่ที่25ถึง30กิโลต่อไร่ นะครับ ไปที่หน้าวานแบบใส่เครื่องพ่นติดหลังหรือว่าไอ้เครื่องพ่นหน้ารถเนี่ย ก็สิอยู่ที่ประมาณ15ถึง18กิโลต่อไร่ ตัวนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่เขามาซอยเพราะว่าซุมื้อนี่แรงงานคนมัน แรงงานคนที่เขามาเฮ็ดภาคการเกษตรน้อยลงก็ใส่เครื่อง ไม้เครื่องมือเทคโนโลยี เขามาเสริม เพราะว่าสิให้มาตกกะดำคือตะกี้ก็คือฟ้าฝนน้ำบ่ถือบ่ไอ้ตรงตามฤดูกาล คือแต่ก่อนนะครับ ไอ้ จัง แล้งฐานะแล้งจังที่ได้กล่าวไปแล้วคือฐานะติดลำประพาสิมีลำน้ำลำประพาอยู่นี่ก็สิสามารถสูบขึ้นมาหล่อเลี้ยงได้ แต่ว่าถ้าน้ำ หน้าที่บ่มีน้ำในลำประพาบ่อยู่ไกลลำประพาหรือว่าบ่อยู่ไกลคลองส่งน้ำ ของกรมพัฒนาที่ดินที่มาเฮ็ดไว้ให้เป็นโครงข่ายในทุ่งกุลาเฮาเนี่ย กะรอแต่น้ำฝนอย่างเดียวบ่ มีแผนสำรองในการที่สิหาน้ำมาเติมเนาะ จังหน้าน้ำท่วม จังหน้าผมแปลงหนึ่งที่อยู่เกษตรวิสัย ถ้าเขตน้ำท่วมนี่ บางเทื่อมันเกิดบ่แม่นเกิดจากว่าฝนตกในพื้นที่เฮาเนาะ เป็นฝนตกจากที่อื่นแต่น้ำหลากมาน้ำไหลน้ำหลากออกน้ำหลากเข้ามาในพื้นที่ ระบายบ่ทันจังซี่ก็มาให้ท่วมขังได้เช่นของ ปี62ที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับในเขตอำเภอเกษตรวิสัยกับพื้นที่กับถึงน้ำท่วมเสียหายจนหมดเนาะตอนนั้น ไอ้ เมื่อเฮาเฮ็ดงานหน้าอยู่ในพื้นที่ เขตทุ่งกุลาเนี่ยเป็นเขตนอกชลประทานเนี่ย ต้องรอ ฟ้าฝนจากเทิงฟ้าอย่างเดียวนะครับการวางแผนรับมือตอนนี้ก็มี เรื่องการเฮ็ดธนาคารน้ำใต้ดิน เรื่องการ ใส่โซลาร์เซลล์ ของ งบของ พลังงานที่เอามาเฮ็ด บ่อบาดาลแล้วก็ใส่พลังงานใส่ทรัพยากรน้ำใต้ดินนี่แล้วก็ใส่พลังงานแสงอาทิตย์สูบขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้เขาก็ศึกษาอยู่ครับทางกลุ่มเกษตรกรบางเจ้าเพิ่นก็ลงมือเฮ็ดเองลงทุนเฮ็ดเอง แต่ปัญหาที่ตามมาก็คือดึงน้ำขึ้นมาได้แต่น้ำนั้นเป็นน้ำเค็ม นะครับอาจสิเจาะบาดาลบ่ถือหลักปานใดอาจสิการแสวงหาหรือการค้นหาบ่อน้ำที่สิมาใส่ประโยชน์อาจสิบ่ทันถึงวิธีและหลักวิชาการปานใดตอนนี้ก็กำลัง ศึกษาแล้วก็หาข้อมูลกับ หลายๆเครือข่ายหลายๆกลุ่มที่ไป อบรมไปสัมมนาไปพ้อกันนะ สอบถามปัญหาว่าทางเพิ่นทางบ้านเพิ่นเนี่ยเป็นจังไดน้ำเค็มบ่น้ำอันนี้บ่เฮ็ดจังไดจังเจาะจังไดจังสิบ่เข้ม แต่นี่ก็อยู่ในพื้นที่คือกันเพิ่นว่าต้องมาสำรวจแล้วต้องมาเจาะเบิ่งมาพิสูจน์เบิ่งเพราะว่ามันสิบอกบ่ได้เลยว่าโอ้บ่นั้นเด้อเข้มบ่นี่บ่เข้มมันต้องมาสำรวจในพื้นที่ก่อนนะครับตัวนี้ก็เฮาก็ ประสานงานกับทาง บาดาลจังหวัดทาง พลังงานทดแทนจังหวัดอยู่ว่า สิเข้ามาซอยในรูป ซอยเหลือเกษตรกรในการรับมือภัยแล้ง จังไดในอนาคตจะเสียนะครับตอนนี้ก็ประสานงานไปอยู่ครับ